เอ้ยว่าไงเด็กๆหวัดดีหลานๆเอ๋ย It's me คุณยายแก่อายุเจ็ดสิบห้าแล้ว คนแก่อายุเยอะนะครับ ต้องได้รับการเลี้ยงดูโดยด่วนเลยเว้ย ในวันนี้ผมเรามาเล่นเกมนี้ Raise a Granny ไม่ใช่ Raise a floppa นะครับ เป็นเกมแนวเดียวกัน แต่เปลี่ยนจาก floppa เป็นคุณยายแก่ที่ใกล้นอนลงตอนอายุ เจ็ดสิบห้า แทน คุณเคยมีความคิดหรือเปล่า ว่าอยากจะเลี้ยงดูคุณยายของตัวเอง ตอนอายุ เจ็ดสิบห้า บ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณนั้นมีความคิดนี้แล้วเราก็ ตอนนี้คุณทำได้แล้ว Oh my god really really เราเลี้ยงคุณยายของเราได้แล้วเหรอ really เออคุณผู้ชมจะต้องเลี้ยงในชีวิตจริงด้วยนะครับ ไม่ได้เลี้ยงแค่ในเกม ไม่จริงนี่มันคุณยายของเรานี่นะ โอ้ my god ทำไมคุณยายเขาดูคุ้นๆจังเลยวะ คุณยายเขาขี้แตกคุณผู้ชม ผมนี่อึ้งไปเลยนะครับ และใช้เวลาการเก็บขี้ที่นานมากๆเลย ดูนี่สิ จริงๆเกมเกมนี้ผมมันสามารถเล่นได้มากถึงสี่คนนะครับ แต่ว่าผมนั้นอยากจะเล่นคนเดียว เรากดคลิกที่คุณยายดีกว่า ว้าวจะสังเกตด้วยว่าเรานั้นได้เงินเร็วมากนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปซื้อข้าวให้กับคุณยายนะครับ ช็อปออนไลน์ โอ้พระเจ้า โคตรแพงคุณผู้ชม อันนี้อาหารของคุณยายนะครับผมราคา ห้าสิบ บาท อ่าโอเค เป็นซุปนะครับ เอาให้กับคุณยาย หลายคนที่เอ่อไม่รู้นะครับว่าเกมนี้นะเล่นยังไงก็เหมือนกับเกมเลี้ยง floppa นั่นแหละ แต่เปลี่ยนเป็น floppa เป็นเกมเลี้ยงคุณยาย คุณยายจะไปขี้อีกแล้ว ผมเกลียดคุณยายว่ะ ผมเกลียดมาก เมื่อไหร่คุณถึงจะอายุเอ่อแปดสิบสักที ดูดิ แล้วเขากินสดๆแบบนี้เลยเนี่ยนะ คือการเก็บขี้อะมันนานมาก I hate การเก็บขี้ dude เก็บขี้พี่มึงสิเก็บขี้ เราสามารถซื้อ grandson ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะขี้เกียจแต่ว่าเรานั้นจะสามารถขอเงินเขาได้ โอเค นี่คือ grandson คุณผู้ชม What's up boss เอาละ เอาค่าเช่ามา Here you go เหมือนผมได้เงินไปแล้วหรือเปล่า ใช่เหมือนผมน่าจะได้เงินไปแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอขึ้นค่าเช่าหน่อย แน่ I'm broke ฉันจน ว่าไงนะ แกไม่มีเงินอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวกูก็ไล่มึงออกหรอก แป๊บนึงแป๊บนึงนึงคุณผู้ชม คุณยายแม่งหิวข้าวแล้วอะข้าวคุณยายแม่งแพง อ่ะ กินข้าวไปซะ สุดเซ็ง กินคุณยาย ไม่งั้นหิวตายหรอกนะ ทำไมคุณยายไม่ยอมกินข้าววะ โอเค กินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ยคุณยายนะคุณยายโอ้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 ยอย่าถีบนี่เป็นยายแก่เหมือนกันอยู่เนาะเอาละผมเก็บเงินได้หกร้อยแล้วนะครับคือมันมีของหลายอย่างที่ผมอยากซื้อเราสามารถซื้อแพมเพิร์สผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับก็คือเราจะได้เงิน double ก็ผมหลังจากที่ทำความสะอาดขี้ของคุณยายนะแล้วก็สามารถซื้อทีวีได้ด้วยนี่เป็นทีวีรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเออมันจะมีช่องโปรดของคุณยาย
Hmm.
granny ด้วยถ้าเกิดทุกครั้งที่ granny ใช้ก็ผมจะได้เงินห้าสิบบาทงั้นเราซื้อทีวีเอาดีกว่า นะครับซื้อทีวี แล้วตอนนี้คุณยายยังอยู่ดีอยู่ เราซื้อทีวีมาแต่เจ้าหมอนี่เป็นคนดูเนี่ยนะ Are you kidding me dude เอาละเงินค่าเช่ามา มันโคตรน้อยอ่ะ ผมควรที่จะไล่เขาออกไปดีไหมวะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยววางอาหารไว้ให้กับคุณยายก่อนคุณผู้ชมนี่มีขี้ครับผมกองโตๆเลยนะครับรู้งี้กูน่าจะซื้อแพมเพิร์สดีกว่าใช่กูน่าซื้อแพมเพิร์สดีกว่านี่ไง คุณยายดูทีวีแล้วตะกี้ผมได้ยี่สิบห้าบาทแล้วนะนี่ครับผมคุณผู้ชมนี่เป็นช่องที่คุณยายชอบดูนะครับว้าวสนุกมากผมเองก็ชอบดูเหมือนกันคุณยายคุณยายนี่รสนิยมดีมากเลยดูช่องแบบนี้ กูอยากตายอ่ะหกร้อย คราวนี้ผมจะซื้อแพมเพิร์สนะครับซึ่งคุณยายไม่ได้รอกูซื้อแพมเพิร์สเลย คุณยายแม่งขี้ก่อนเลยคุณผู้ชมดูขี้ก่อนเลย ออกมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะเก็บขี้ แป๊บนึงผมต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สให้คุณยายไหมอะคราวนี้คุณยายแกนั่งนานเลยว่ะนานเลยนั่งนานเลยปกติเราเก็บขี้ก้อนหนึ่งนะครับได้ยี่สิบห้าบาท guys โคตรทุเรศครับผมมันได้เงินน้อยมากคราวนี้เราควรได้ห้าสิบบาทใช่ ได้ห้าสิบบาท มานี่คุณยายมาให้กดคลิกซะดีๆ ผมต้องกดคลิกคุณอีกเยอะเลยนะครับเราต้องเก็บเงินกันอีกเยอะจังหวะนี้
Five minutes later.
โอ้ my god คุณผู้ชมผมใช้เวลากดคลิกประมาณห้านาทีนะครับกับคุณยายนะกว่าจะเก็บเงินได้ สองพัน
Nugget.
นิ้วเกือบหลุดนะที่ผมเก็บเงิน สองพัน เนี่ยเพราะว่าเราสามารถซื้อแมวตัวนี้ได้เว้ยน่ารักมากแล้วจะเป็นการ auto click คุณยาย guys ซื้อไปเลยโอ้โห อย่างงี้ดิกูไม่ต้องกดคลิกอีกต่อไปแล้วบ้านรวยแบบกระทันหันผมแนะนำว่าคุณผู้ชมครับมันเปลี่ยนชีวิตจริงๆเว้ยคืออาจจะแบบว่าปวดนิ้วสักหน่อยนะครับตอนที่เอ่อคุณกดคลิกแรกๆแต่ว่าตอนนี้นั้นผมไม่จำเป็นที่ต้องกดคลิกคุณยายละเงินแบบเพิ่มรวดเร็วมาก guys I love it I love it I love it นี่ผมเพิ่งเห็นเป็นแมวผมเดินตามคุณยายนะครับคือแบบอยู่ใต้ล้ออ่ะคุณผู้ชมนะครับแล้วคุณยายก็จะเหยียบแมวตัวนี้ตายอะไรประมาณนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ epic มากๆเลยคุณผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวเรา เพิ่มค่าเช่าเขาก่อนได้ไหมแน่ I'm broke ไอ้บ้านี่ ผมอยากจะไล่เขาออกจากบ้านมาก คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเขานั้นทำประโยชน์ได้น้อยมากๆเว้ย ให้เงินก็เรียกได้แบบโคตรน้อยอะ แป๊บนึงนะ ซื้อข้าวให้คุณยายก่อนคุณผู้ชม อ่ะ คุณยายกินข้าวซะนะ เดี๋ยวอันต่อไปที่ผมจะซื้อเนี่ย ผมจะทำการซื้อ maid นะครับ แต่ประเด็นคือ maid เป็นผู้ชาย คนนี้เขาเป็นสามี granny ครับคุณผู้ชม นี่สามีนะเว้ย โคตรเท่เลย เออคือเขาครับผมจะเป็นคนให้อาหาร granny แล้วก็น่าจะเป็นคนเก็บขี้ให้ granny หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ายังไงยังไงเราก็ต้องซื้อ นี่ถ้าเราช่วยกดได้ยิ่งเพิ่มเร็ว เพิ่มแบบมันๆ โอ้ยดูนี่ เพิ่มแบบ high speed คุณผู้ชมอ่ะละไปดันละไปเอาละได้เวลาซื้อ maid เรียบร้อย What the heck Dude Oh come on man โอ้เดี๋ยว คือเขาไม่ได้เดินเสิร์ฟอาหารเหรอ ไปเสิร์ฟอาหารดิ ดูคุณยายจะตายแล้วเนี่ย ทำไมเขาแบบยืนดูข้างนอกอย่างนั้นน่ะ เอ้า แล้วเสิร์ฟอาหารแบบคูณสอง What do you mean คุณลุงคุณทำอะไร มีการแบบเดินมาเสิร์ฟแบบนี้ ผมอยากจะรู้นะครับว่าคุณลุงเขาจะเก็บขี้หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูคุณผู้ชม เฮ้ย granny ไปขี้ใช่เลยไปขี้ นี่ไปขี้เรียบร้อยแล้ว เก็บขี้เฮ้ยเก็บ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  คุณลุงแกเก็บขี้ด้วยนะคุณผู้ชม แถมแบบเก็บเร็วมากๆด้วย ผม love คุณลุงมากเลย เอาล่ะไหนดูดิว่ามีอะไรที่แบบน่าซื้ออีก อืม ซื้อคอมใหม่หรือว่าซื้อเคเบิล เดี๋ยวผมค่อยซื้อเคเบิลครับคุณผู้ชม อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเงินจะได้แล้ว มันจะเป็นการ double เงินนะครับ ถ้าเกิดคุณยายก็ผมไปดูทีวีอย่างเงี้ยก็จะได้เงินแบบ double อะไรประมาณนี้ อ่ะได้แล้วได้แล้วซื้อเลย เงินแบบ double ส่วนไอ้ที่เหลือน่าจะเป็นพวกแบบของตกแต่งก็แบบวอลเปเปอร์นะครับ เป็นเพดานเอยเป็นอะไรวะ พื้นไม้อะไรประมาณนี้ เอาละเปลี่ยนวอลเปเปอร์ นี่มันดีกว่าเดิมยังไงเนี่ย เฮ้ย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 เขาหิวข้าวไปเสิร์ฟข้าว เออ สุดยอดมาก Amazing เอาละได้เวลารีดไถ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเงินที่มันให้ผมมานะเว้ย ให้โคตรน้อยนะครับ ถือว่าให้น้อยมาก ตะกี้น่าจะให้ประมาณ หกสิบ หรือไม่ก็ แปดสิบ บาทนี่แหละ ผมมองไม่เห็น เอาละเพิ่มค่าเช่า Sure here you go thank you thank you เอาละได้เวลากดคลิกคุณยาย เดี๋ยวผมจะกดคลิกสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อเพดานละจึ๊บ yes เป็นไง มีเพดานแล้วก็ซื้อ นี่ เป็นบ้านผีสิงเลย คือบ้านมันก็ดูดีขึ้นนะครับ ว่าแต่อันนี้คืออะไรวะ เท่าที่ผมดูบรรยากาศข้างนอกเว้ย เหมือนเราอยู่ในเมือง nowhere คุณผู้ชม ในการ์ตูนเอ่อเจ้าหมาขี้ขลาดไม่ใช่หมาน้อยผู้กล้าหาญใช่ไหม ดูสิ นี่มันตัวร้ายในหมาน้อยผู้กล้าหาญคุณผู้ชม นี่มันเป๊ะเลย Oh my god so spooky guys อย่างเป๊ะนะครับ นี่คุณยายเมเรียล อันนี้อูสทีส อันนี้ Courage เจ้าหมาโง่ ลุงนี้ผมน่าจะแต่งตัวเป็น Courage ก็น่าจะดีนะครับ มันน่าจะแบบว่าเหมาะสำหรับครอบครัวนี้ <laughs> ผมคิดว่ามันน่าจะเข้ามากๆ เฮ้ย ผมมีเงิน สองพัน แล้วนี่หว่า ซื้อคอมใหม่ Oh my god นี่มันคอม gaming gaming คอม คอม gaming โอ้โห ของแพงมาก นี่มี Master Courage ด้วยเห็นไหมเนี่ย มีบันไดด้วยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะรอซื้อบันไดนะครับ แล้วเราซื้อ Master Courage หมาน้อยผู้กล้าหาญกัน เออ เกมดีนี่หว่า แล้วมีอะไรให้ผมซื้ออีกไหม มี rug เหมือนเป็นที่นอนนะครับคุณผู้ชม ทุกครั้งที่ granny ไปนอนเนี่ยจะได้เงินหนึ่งร้อยบาท ก็โอเค ผมได้มา สามพัน แล้วนะครับ ผมไม่รู้ผมจะเลือกอะไรก่อนดีระหว่างที่นอนหรือว่าซื้อบันได ซื้อบันไดดีกว่า เพราะผมมองว่ามันน่าสนใจมากกว่านะครับ อ้าว ซื้อปุ๊บไม่เห็นมีอะไรเลย Are you kidding me man? เขาหลอกผมซื้อเว้ย This is not epic guys สองพันห้า
I'd buy that for a dollar.
ซื้อแล้วนะคุณผู้ชม ปกติคุณยายต้องมานอนตรงนี้แบบผมถึงจะได้หนึ่งร้อยคุณยายไปนอนดิ คุณยายไปนอนหน่อย เอาคุณยายไม่นอนนะครับ เดี๋ยวให้คุณยายไปกินข้าวก่อนด้วยโอเคไปกินข้าว แล้วคุณยายมานอนตรงนี้นอนตรงนี้ please ไม่คุณยายไปขี้ก่อน โอเคหนึ่งหมื่นแล้วคุณผู้ชมเราจะซื้อ Master Courage กันนะครับหมาน้อยผู้กล้าหาญ guys แป๊บหนึ่ง คุณยายโกรธนะคุณผู้ชมไม่ต้องสนใจนะครับ นี่นะครับ มากไปด้วยพลังแล้วก็มีความรู้ที่แบบเต็มเปี่ยมไปเลย เอาละเราซื้อ Courage มาแล้ว สังเกตได้ว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเขาอยู่บนหลังคาบอก นี่ไง ฉันเจอแกแล้วหมาน้อยผู้กล้าหาญ what the heck นี่คือหมาน้อยผู้กล้าหาญเหรอวะเนี่ย อีว้าว Courage จริง ๆ ด้วยคุณผู้ชม บอกว่าโลกใบนี้นะครับ เกิดขึ้นมาได้ เพราะว่ามันอยู่ในจิตใจของ granny อะไรสักอย่างหนึ่ง ผมจำชื่อเธอไม่ได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเขาก็ผมจะพาเราไปเปิดโลกไว้แบบเปิดตาที่สามนะครับ พร้อมกับรับรู้ความจริงของที่นี่อะไรประมาณนี้ ว้าวเหมือนโลกนี้เป็นโลกที่แบบถูกสมมุติขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ เป็นโลกที่อยู่ในจิตใจของคุณยาย My God ทำไมมันเบียวจังเลยวะ โอ้นี่มันคุณยาย มันเหมือนในเกม Rat House อะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมเคยเล่นไปแล้วอะเกม Horror คุณผู้ชม ผมว่าแม่งใช่เลย นี่นะครับ เป็นที่ที่คุณยายปิตูเนียอยู่บนโลกแห่งความจริง ใช่เลย Rat House นะครับ พวกเรานะครับติดอยู่ที่นี่ แล้วก็ไม่สามารถออกไปไหนได้นะครับผมบนโลกแฟนตาซีของเธอ มาแบบยาวนานมากแล้ว แต่ว่าตอนนี้นั้น no longer แล้ว เหมือนกับว่าเรากำลังจะถูกปลดปล่อยแล้วนะครับ เขาจะส่งเราก็ผมกลับไปยังโลกปัจจุบันเว้ย ขอบคุณนะที่ช่วยดูแลเธอมาเป็นเวลานาน โอ้ very dark อ้าว ชนะเหรอ เราครับผมถูกปลดปล่อยนะครับ ออกจาก เอ่อ อะไรว่า Granny Mine ในความคิดของ Granny ในโลกที่ Granny สร้างขึ้นมา โอ้ very deep guys ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่รู้นะครับว่าผมพูดถึงอะไรให้แนะนำไปดูเอ่อ Rat House นะครับ เป็น map Roblox ที่ผมเคยเล่นไปแล้วเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้ว แนว horror นะครับ รู้สึกน่าจะเป็นผู้สร้างเดียวกันเขาสร้างขึ้นมา แล้วนี่จะเป็นที่ที่ Granny อยู่ในชีวิตจริง guys so deep แปลกดีครับคุณผู้ชม แปลกดี ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนที่แบบต้องการหาเกมแปลกๆเล่นก็มาลองเล่นเกมนี้ดูแล้วกัน สนุกดีนะครับ สนุกดี น่ากลัว